วันนี้เอกาพามาเก็บต้นหอมที่หน้าระเบียงบ้านนะฮะเป็นต้นหอมหัวใหญ่นะฮะ เอาหอมหัวใหญ่ไปปลูกจนเป็นต้นแบบนี้นะฮะเราก็เก็บเฉพาะใบนะฮะน้องจะได้ออกมาอีกรอบนะฮะเรื่อยๆเนาะ แล้วจากนั้นเอกาก็จะไปเก็บผักชีนะฮะผักชีจีนเนาะ อยู่ระเบียงอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะฮะวันนี้เอกาจะพาเพื่อนๆมาทำลาบสุกนะเป็นสูตรของแม่เอกานะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ ลาบสุกเนาะวันนี้เอกาได้หมูสับนะฮะสำเร็จรูปเนาะจากร้านสะดวกซื้อมานะฮะ จากห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งเนาะแบบนี้เอกาก็จะต้องเอาไปรวนนะฮะแต่เอกาก็ขี้เกียจนะฮะเอาแบบอย่างนี้เลยใส่ถาดน้ำใส่แล้วก็อบนะฮะเป็นการรวนไปในตัวจากนั้นก็เอาเครื่องแกงที่คั่วแล้วเรามาตำนะฮะในเครื่องแกงนี้ก็จะมีหอมกระเทียม ตะไคร้แล้วก็หัวข่านะฮะ กลิ่นหอมคั่วให้หอมแล้วก็มาตำแบบนี้เนาะจากนั้นใส่ผงนัวนะฮะผงชูรส ใส่เข้าไปเลยจุกๆนะฮะพริกป่นสองช้อน นี่เอกาชอบเผ็ดๆเนาะจริงๆเผ็ดกว่านี้นะฮะแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเพื่อนๆคั่วเองใส่ใบมะกรูดนะฮะใบมะกรูดก็จะอยู่ในส่วนของ ข้าวคั่วนั่นเองจากนั้นก็บีบมะนาวใส่เอกาชอบติดเปรี้ยวหน่อยนึงจากนั้นก็ใส่ผักชีใบเลื่อย นะฮะ ใส่น้ำปลาจริงๆเอกาไม่ค่อยชอบกินเค็มนะฮะจากนั้นก็ใส่หอมที่เราเก็บมาแล้วก็ผักชีเมื่อกี้นี้คนโคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะฮะในถาดอบขนมนี่แหละนะฮะ อันนี้เป็นสูตร ของแม่เอกาเนาะ แกว่าอร่อยนะเอกาชอบกินลาบที่เป็นลาบสุกอย่างเดียวนะฮะกินดิบไม่เป็นได้แล้วเพื่อนๆหอมอร่อยนัวลองไปทำกันดูนะฮะหอมเครื่องเทศหอมแบบ เครื่องแกงไทยๆอ่ะทุกคน เครื่องแกงอีสานนะฮะนี่บัดนี้ไปแล้วฮะบาย